สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฟางข้าว ในรายวิชาภาษาอังกฤษในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่อง Hobbies Hobbies นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าแปลว่าอะไร Hobbies แปลว่า งานอดิเรกนั่นเองค่ะ ไม่ทราบว่านักเรียนเนี่ยมีงานอดิเรกอะไรบ้าง อย่างคุณครูนะคะก็จะมีฟังเพลง แล้วก็มี ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยนะคะ มาดูกันซิว่าในบทเรียนนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้าง มาดูกันเลย ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 56 นะคะ ในหนังสือ Guess What Activity นั่นเองค่ะ หยิบหนังสือขึ้นมาเร็ว เปิดไปที่หน้า 56 เลยอย่างเร่งด่วนนะคะ นักเรียน โอเค เรามาดูกันในข้อแรกนะคะ ของหน้า 56 ในหนังสือ Activity นะคะ มาดูข้อที่ 1 เขาบอกว่า look and number the picture look and number the picture ให้นักเรียนทำอะไร ดูแล้วก็เอาตัวเลขลงไปตอบในช่องว่างนั่นเองค่ะ มาดูอันที่ 1 เขาบอกว่า play volleyball play volleyball เล่นวอลเลย์บอลนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 2 เขาบอกว่า make films make films คือการถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายหนังนั่นเองค่ะนักเรียน อันที่ 3 เขาบอกว่า do gymnastic do gymnastic คือการเล่นกีฬาจิมนาสติกใช่ไหมคะ ที่เขาใช้อะไรลูกใช้บราใช่ไหมแล้วก็ใช้กำลังแขนของตัวเองนั่นเอง แขนขาของตัวเองต้องแบบเป็นคนที่ตัวอ่อน แล้วก็เป็นคนที่สามารถยืดหยุ่นตัวเองได้ แบบฉีกขาใช่ไหม ถัดมาอันที่ 4 เขาบอกว่า play the guitar play the guitar คือเล่นกีตาร์นั่นเอง ข้อที่ 5 เขาบอกว่า play table tennis play table tennis คือการเล่นอะไรลูก เล่นปิงปอง เล่นกีฬาปิงปอง table ใช่ไหมเขาเอาเป็นโต๊ะใช่ไหมลูก แล้วก็มีเนสเหมือนเทนนิสใช่ไหมที่อยู่ในสนาม แต่ว่าเรามาย่ออยู่ในโต๊ะนั่นเอง แล้วก็ใช้ไม้ปิงปอง ใช่ไหมลูกที่เป็นไม้ มีด้านหนึ่งสีแดงแล้วก็เป็นยางๆใช่ไหมคะ ไว้ตีกับลูกกลมๆสีอะไรสีส้มนั่นเอง เขาเรียกว่า play table tennis เขาก็เลยเป็นที่มานะคะว่าเป็นกีฬาปิงปองนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 6 คือ play the recorder play the recorder ก็มันก็เป็นแบบเหมือนฟลุตเหมือนขลุ่ยสักอย่างอะลูกเป็นแบบยาวๆ แล้วก็กดแล้วก็เป่าเป่าเป่านั่นเอง โอเค อ่ะ มาดูซิว่าเราจะเอาแต่ละข้อลงไปเติมยังไง ข้อที่ 1 เขาบอกว่า play volleyball อยู่ตรงไหน play volleyball อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเขาแอบเฉลยมาแล้วหนึ่งอัน play volleyball คือข้อที่ 1 อยู่ตรงนี้ใส่เลข 1 ลงไปเรียบร้อย ถัดมาข้อที่ 2 เขาบอกว่า make films make film ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอหรือว่าจะทำหนังเนี่ย เราก็ต้องมีกล้องใช่ไหมลูก คนไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงขอบขอบนี่เลยใช่ไหมอ่ะเติมเลข2ลงไป เติมเลข2ลงไป ถัดมาเขาบอกว่า do gymnastic do gymnastic คืออะไร เล่นกีฬายิมนาสติกที่ครูบอกใช่ไหมต้องยืดหยุ่นตัวใช่ไหมลูก ใช้กำลังของตัวเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ เขากำลังทำอะไรลูก โหนบาร์ใช่ไหมคะ แบบใช้กำลังแขนในการทรงตัวเองให้อยู่บนบาร์คู่นั่นเอง อ่ะเขียนเลข 3 ลงไป ถัดมาข้อที่ 4 เขาบอกว่า play the guitar play the guitar อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ไงรูปผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ อ่ะเขียนเลข 4 ลงไป และข้อถัดมาเขาบอกว่า play table tennis play table tennis อยู่ไหน ปิงปองอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่ะเติมข้อ 5 ลงไป และอันถัดมาข้อที่ 6 อันสุดท้ายเลยอยู่นี่เอง play the recorder play the recorder โอเค เรียบร้อยแล้ว เรามาดูข้อถัดไปดีกว่า โอเค ต่อมามาดูข้อที่ 2 กันดีกว่าค่ะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า look and write the words look and write the words ให้นักเรียนดูแล้วก็ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงไป เรามาดูคำศัพท์ก่อน มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า make แปลว่าทำใช่ไหมคะลูก แล้วก็มีคำว่า do อ่ะ ก็แปลว่าทำเหมือนกัน นักเรียนทราบไหมคะว่าคำว่า make กับคำว่า do ต่างกันอย่างไร ต่างกันยังไงคะคำว่า make กับคำว่า do คำว่า make นะคะ M A K E make มันคือการทำขึ้นมาใหม่ค่ะ สร้างใหม่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์หรือว่าการทำขึ้นมาใหม่นั่นเอง ส่วนคำว่า do นะคะ D O do ที่แปลว่าทำเหมือนกันเนี่ย แต่มันต่างกันตรงที่ว่า do เนี่ยคือการทำกิจกรรมทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีอยู่แล้ว แค่ว่าเอามาทำเฉยๆ แต่ถ้า make อะก็คือการประดิษฐ์หรือว่าการทำขึ้นมาใหม่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่นั่นเอง ต่อมา play play แปลว่าเล่นนั่นเองค่ะ อันนี้ฝั่งซ้ายมือที่นักเรียนเห็นฝั่งนี้นะคะ คือการเป็นอะไรลูก เป็นคำกริยาคำแสดงอาการนั่นเอง มาดูฝั่งถัดมา มันเป็นคำนามนั่นเอง มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า models ก็คืออะไรลูก ก็คือโมเดลนั่นแหละลูก เขาเรียกว่า สิ่งประดิษฐ์นั่นเองโมเดล badminton badminton ก็คือกีฬาแบดมินตัน ต่อมา the piano the piano คือเปียโนเล่นเปียโนนั่นเอง karate karate ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งใช่ไหมลูก ที่ใช้กำลังนิดหนึ่ง เป็นแบบต่อสู้ชนิดหนึ่ง กีฬาต่อสู้ชนิดหนึ่ง karate อ่ะมาดูรูป ในรูปแรกนะคะ เป็นรูปเด็กผู้ชายใช่ไหมคะลูก ในมือข้างหนึ่งถือ ไม้แบตนั่นเอง อีกข้างหนึ่งถือลูกขนไก่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า play badminton นั่นเองค่ะ play badminton ก็คือเล่นแบดมินตันนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 2 ดูซิผู้ชายเขากำลังทำอะไรลูก กำลังแบบวัดนู่นนี่นั่นใช่ไหมที่เป็นเครื่องบินใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องบินแบบนี้มันก็น่าจะเป็นโมเดลไหม โมเดล ถ้าทำโมเดลก็น่าจะต้องทำขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่า make models นั่นเองค่ะ make models เป็นการทำหรือว่าการประดิษฐ์โมเดลขึ้นมานั่นเอง ถัดมาโอ้โห ใส่ชุดแบบนี้รู้เลยคือการเล่นอะไรลูก การเล่นคาราเต้แน่นอน เพราะฉะนั้น เราจะตอบว่าอะไรลูก ตอบว่า do karate do karate นั่นเอง จำได้ไหมที่ครูบอกว่าเป็นการทำขึ้นมาหรือการทำกิจกรรมบางอย่างขึ้นมาใช่ไหมลูกคำว่า do เหลืออันสุดท้ายและอันสุดท้ายตอบอะไร ตอบว่า play the piano play the piano การเล่นเปียโนนั่นเอง โอเค ถัดมา โอเคค่ะ มาดูต่อข้อที่ 3 กันดีกว่าค่ะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าอะไรลูก เขาบอกว่า write the words from activity 1 and 2 on the list นั่นเอง ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์จาก activity 1 and 2 คือข้อที่ 1 และข้อที่ 2 on the list ลงไปในรายการที่เขาให้มานะคะเอามาดูอันแรก รายการที่ 1 CRAFTS คุ้นไหม แปลว่าอะไร คือคำว่าอะไร craft แปลว่า งานฝีมือนั่นเองค่ะ งานฝีมือ อันถัดมาทางด้านขวามือคือคำว่า music music คืออะไรลูก คือ ดนตรีนั่นเองค่ะ อะไรที่เกี่ยวกับดนตรีเขียนช่องนี้ลงไปได้เลย และถัดมาอันสุดท้ายคือคำว่า sport sport แปลว่ากีฬานั่นเองค่ะ อันไหนที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬานะคะ นักเรียนสามารถเขียนลงไปในช่องนี้ได้เลยเรามาดูอันแรกคือ craft ก็คืองานฝีมือกันเขาแอบเฉลยมาให้เราคือคำว่า make films make films ก็คือถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์นั่นเองค่ะ นอกจากอันนี้แล้วเรามีคำว่าอะไรอีกลูก ในดูใน activity 1 ซิมีคำว่าอะไรได้อีก มีอะไรอีกบ้าง play volleyball อะไร do gymnastic ได้ไหมไม่ได้ Play the guitar ไม่น่าใช่ Play the table tennis ใช่ไหมไม่ใช่ Play the recorder ไม่น่าใช่ อ่ะ หมดแล้วเอามาดูอันถัดมาอันที่สอง Activity 2 มีคำว่าอะไรบ้างลูก Play badminton ได้ไหม ไม่ได้ Make อะไรลูก make models make models ได้ไหม น่าจะได้ใช่ไหมคะ make models ก็คือการทำสิ่งประดิษฐ์นั่นเองทำโมเดลขึ้นมานั่นเองค่ะ มันก็คือการใช้งานฝีมือเหมือนกันมาดูอันถัดไปคือคำว่าอะไรลูก คือคำว่า do karate ได้ไหม ไม่น่าใช่ Play the piano ไม่น่าใช่เหมือนกันโอเค หมดละ เรามาดูอันถัดมา เรื่องเกี่ยวกับ music บ้างดีกว่า สามารถใส่คำศัพท์อะไรได้ลงไปได้บ้าง จากที่นักเรียนดู เนี่ยครูแอบเห็นนี่ play the guitar play the guitar ใช่ไหมลูก ในกรอบข้อที่หนึ่ง activity 1ใช่ไหมอันแรกเลย play the guitar ถัดมาข้างๆกันเนี่ยแอบเห็นเหมือนกันคือคำว่าอะไร Play the recorder play the recorder ก็คือการเล่นอะไรที่มันเป็นฟลุตใช่ไหมลูก คือเครื่องดนตรีประเภทเป่าที่เขายืนข้างๆกีตาร์นั่นเอง มีอีกไหมในช่อที่หนึ่งน่าจะหมดแล้วใช่ไหมคะมาดูอันที่สอง activity 2 แอบเห็นมีคนนั่งค่ะผู้ชายใช่ไหมที่หันหน้ายิ้มมาข้อที่สี่คือคำว่า play the piano นั่นเองค่ะ เล่นเปียโนนั่นเอง ครบ3ช่องแล้วน่าจะหมดแล้วมาดูถัดมาข้อที่เท่าไหร่ ข้อ sport นั่นเอง list sport ก็คือเกี่ยวกับกีฬา กีฬามีอะไรบ้าง มาดูอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งในรูปคือคำว่า play the table tennis play the table tennis เล่นปิงปองนั่นเองลูก เล่นกีฬาปิงปอง ถัดมามีอะไรเนี่ย ช่องด้านล่างคือคำว่า do gymnastic do gymnastic นั่นเองก็คือเล่นจิมนาสติกนั่นเอง ถัดมาล่ะ รูปทางด้านขวามือคือ play volleyball play volleyball เล่นกีฬา volleyball นั่นเอง โอเค ใน activity 1 น่าจะหมดแล้วเอามาดู activity 2 บ้าง activity 2 มีอะไรลูก มีคำว่า play badminton play badminton ก็คือเล่นแบดมินตันนั่นเอง และก็มีคำว่า do karate do karate คือการเล่น karate นั่นเองค่ะ โอเค เก่งมาก อย่าลืมเขียนลงไปให้ครบนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเปิดโรงเรียนมาแล้วครูจะมาตรวจงานนะ เขียนลงไปให้ถูกต้อง เขียนลงไปให้ครบเลยนะ อ่ะ ข้อที่ 3 เสร็จแล้วเรามาดูหน้าถัดไปหน้าที่ 57 นั่นเอง หน้าที่ 50 ถัดมาที่หน้า 57 นะคะ นักเรียนข้อที่ 4 เขาบอกว่า look and follow then write true or false นั่นเอง ให้นักเรียนเนี่ยดูตามนะลูกนะ รูปภาพกับคำศัพท์ด้านล่างใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ให้เขียนว่ามันถูกหรือว่ามันผิด true or false นั่นเอง โอเค อันแรกข้อที่ 1 เขาบอกว่า Dan plays the recorder before school. Dan เนี่ยเขาเล่นฟลุตนั่นเอง ก่อนมาโรงเรียนจริงหรือเปล่าอ่ะ เรามาลากเส้นไปพร้อมๆกัน ดูสิตึ๊ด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 โอ้โห หลายโค้งมากนักเรียน ถูกไหม แปลว่า ผิดนั่นเองค่ะ เพราะว่า Dan played the recorder after lunch นั่นเอง ให้นักเรียนเขียนคำว่า false ลงไป ซึ่งเขาตอบไว้ให้แล้วใช่ไหมลูก false false แปลว่าผิดนั่นเองค่ะ โอเค ถัดมามาดูแอนนาบ้างดีกว่า แอนนา แอนนาเนี่ยเขาบอกว่า does gymnastics in the afternoon. Anna does gymnastics in the afternoon. แอนนาเนี่ยเขาเล่นยิมนาสติกตอนไหน ตอนกลางวัน ตอนแบบตอนบ่ายนั่นเองเอามาลากเส้นไปพร้อมๆกัน ตืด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 โอ้โห หลายอันมากลูก อ้าว ถูกต้อง Anna does gymnastics in the afternoon เพราะฉะนั้นเราต้องตอบ true T R U E true เขียนลงไป นักเรียนไปเขียนตรงเส้นนะคะ ไม่ต้องมาเขียนข้างๆเหมือนครูนะ เพราะว่าอันนี้ครูเอามาแล้วมันเขียนไม่พอก็เลยเอามาใส่ไว้ตรงนี้ นักเรียนไปเขียนลงไปในเส้นนะเลยนะคะ นักเรียน โอเค ข้อนี้ Anna true ก็คือ Anna ถูกต้องตามที่เขาบอกนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เรามาดู เขาบอกว่า Claire plays volleyball in the evening. Claire เนี่ยเล่นอะไรลูก volleyball ในตอนเย็นใช่ไหม in the evening ในตอนเย็นนั่นเอง ถูกหรือผิดอ่ะ เรามาโยงเส้นไปพร้อมๆกัน ตึ๊ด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 อ้าว ใช่หรือเปล่า แปลว่าข้อนี้ตอบ false นั่นเองค่ะ มันผิดนะคะนักเรียน เพราะว่า Claire เนี่ยไม่ได้เล่น volleyball in the evening แต่เขาเล่น in the morning นั่นเองค่ะ เขียนลงไป false F A L S E false นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เขาบอกว่า Jamie makes models in the morning. Jamie makes models in the morning ใช่หรือเปล่า เนี่ยมาเช็คอีกทีสิ ลากลงมา ตึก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 อ้าว ผิดนั่นเองค่ะ ข้อนี้ต้องตอบว่า false F A L S E เขียนลงไป false เพราะว่าเจมี่น่ะเขาทำโมเดลตอนไหนลูก in the evening สลับกับ Claire นั่นเองค่ะ สลับกับ Claire นั่นเอง โอเค ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 เขาบอกว่า May play the guitar after school. May play the guitar after school ถูกหรือผิดมาโยงเส้นลงมา ข้อนี้ตอบ true นั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่า may play the guitar before school. May play the guitar before school ขอโทษนะคะ ตอนแรกครูพูดผิด อันนี้มันเป็น before school แล้วเราก็โยงเส้นมาที่ before school ถูกต้องนั่นเอง ตอบ true ลงไป T R U E true โอเค เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาดูข้อสุดท้ายของวันนี้กัน ข้อที่ 5 เขาบอกว่า look at activity 4, complete the sentence ให้ดูจากข้อที่ 4 แล้วก็ให้มาเขียนประโยคให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ให้เติมประโยคให้สมบูรณ์แบบนั่นเอง ข้อที่ 1 เขาบอกว่า Dan doesn't play the recorder before school. Dan doesn't play the recorder before school. Dan เนี่ยเขาไม่ได้เล่นอะไรลูก ไม่ได้เป่าขลุ่ยก่อนมาโรงเรียนนั่นเอง เพราะว่าดูจากข้อที่ 4 อันที่ 1 เราตอบ false ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เราต้องตอบว่า doesn't นั่นเองค่ะ doesn't play the recorder ลงไป โอเคเขาแอบทำมาให้เราแล้วเรามาทำข้อที่ 2 ไปพร้อมๆกัน เขาบอกว่า Anna จุดๆ in the afternoon. Anna จุดๆ in the afternoon. Anna เราตอบว่าอะไร ตอบว่า true ใช่ไหมลูก ตอบว่า true T R U E true ลงไป เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราก็จะเขียนได้ว่า Anna does gymnastics in the afternoon นั่นเองค่ะ Anna does gymnastics in the afternoon เหมือนกับที่เขาเขียนมาในตอนแรกเลย ถัดมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาบอกว่า Claire แล้วก็ blank เอาไว้ แล้วก็ in the evening Claire จุดๆ in the evening เขาทำอะไรในตอนเย็น จำได้ไหมข้อที่ 3 เขาบอกว่า Claire plays volleyball in the evening ใช่ไหมลูก แต่เราตอบอะไรลงไป เราตอบ false ใช่ไหมคะ ตอบ false แปลว่ามันผิด มันไม่ใช่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะเขียนได้ว่า Claire doesn't play volleyball in the evening. Claire doesn't play volleyball in the evening. Claire น่ะไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลในตอนเย็นนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เขาบอกว่า Jamie แล้วก็จุดๆ in the morning Jamie จุดๆ in the morning เขาทำอะไรตอนเช้านะจำได้ไหมอ่ะย้อนกลับไปดูข้อที่ 4 เขาบอกว่า Jamie makes models in the morning. Jamie makes model in the morning แล้วเราก็ตอบอะไรลูกตอบ false ใช่ไหมคะ แปลว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะเขียนได้ว่า Jamie doesn't make model in the morning. Jamie doesn't make model in the morning. Jamie เนี่ยไม่ได้ทำอะไรลูก ไม่ได้ประดิษฐ์โมเดลในตอนเช้านั่นเองค่ะ ถัดมาข้อสุดท้ายของเราข้อที่ 5 เขาบอกว่า May จุดๆ before school May จุดๆ before school จำได้ไหมยังจำได้อยู่ไหม เขาบอกว่าอะไร May plays the guitar before school ใช่ไหมลูก May play the guitar before school May เนี่ยเล่นกีตาร์ก่อนไปโรงเรียน แล้วเราก็ตอบว่า true T R U E true เขียน true ลงไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะเขียนได้ว่า May play the guitar before school เหมือนกันค่ะ เหมือนเดิมกับเมื่อกี้ที่เขาให้มาเลย May play the guitar before school นั่นเอง อ่ะ เขียนลงไปให้ครบนะ เดี๋ยวพอเปิดโรงเรียนแล้ว คุณครูจะมาตรวจงานนะคะ เขียนให้ถูกต้องเว้นวรรคให้สวยงามนะลูกนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนักเรียนมาก ๆ นะคะ ที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี Thank you for your attention. แล้วก็อย่าลืมเขียนที่คุณครูสอนไป ลงไปในหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเปิดโรงเรียนมา คุณครูจะเอางานของนักเรียนมาตรวจนะ แล้วก็ให้คะแนนด้วยนะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ